สหรัฐอเมริกาขวัญผวา ส่อเจอเฮอริเคนแฝดเล่นงานครั้งแรกในรอบ 150 ปี AFP เฮอริเคน2ลูก ถูกคาดหมายว่าจะถาโถมเข้าสู่ชายฝั่งอ่าวของสหรัฐอเมริกา ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ในขณะที่หนึ่งในว่าที่เฮอริเคน ซึ่งตอนนี้ยังเป็นพายุโซนร้อน ลอร่า เพิ่งปลีชีพผู้คนไปอย่างน้อย 8 ศพหลังซัดถล่มเฮติ และสาธารณรัฐโดมินิกัน สื่อมวลชนรายงานว่าเฮอริเคนแฝดไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในอ่าวเม็กซิโก นับตั้งแต่เริ่มมีการจดบันทึกเมื่อ 150 ปีที่แล้ว พายุโซนร้อนมาโก ได้ทวีความรุนแรงเป็นเฮอริเคนด้วยความเร็วลม 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความคาดหมายว่าจะซัดถล่มรัฐลุยเซียนา ส่วนพายุโซนร้อนลอร่าซัดถล่มเฮติ ด้วยฝนตกหนักฆ่าชีวิตชาวบ้านไปอย่างน้อย 5 ศพ คาดหมายว่าจะทวีความรุนแรงเป็นเฮอริเคนในช่วงวันที่ 25 หรือ 26 และน่าจะซัดถล่มพื้นที่ชายฝั่งของสหรัฐบริเวณเดียวกันในวันพุธ ศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติสหรัฐระบุว่าพายุลอร่านำพามาซึ่งหาฝนและอุทกภัยที่คุกคามชีวิตประชาชนในเฮติ ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะเฮสปันโยลา เช่นเดียวกับสาธารณรัฐโดมินิกัน เจ้าหน้าที่เผยว่าบ้านเรือนประชาชนบางหลังถูกน้ำท่วมและอยู่ระหว่างดำเนินการอพยพ สืบเนื่องจากพายุลอร่าซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่งเคลื่อนผ่านปัวโตริโก ทั้งนี้พายุลอร่ายังได้ฆ่าชีวิตผู้คนอีก 3 รายในกรุงซานโตโดมิงโก เมืองหลวงของสาธารณรัฐโดมินิกัน พายุได้ก่ออุทกภัยท่วมบ้านเรือนประชาชนหลายหลัง ทำหมู่บ้านต่างๆที่อยู่ห่างไกลถูกตัดขาดและชาวโดมินิกันมากกว่า 1 ล้านคนต้องอยู่ในความมืดมิดไม่มีไฟฟ้าใช้ ในปีนี้ฤดูกาลพายุของมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งลากยาวไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน คาดหมายว่าจะเป็นหนึ่งในปีที่มีพายุก่อตัวมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยศูนย์เฮอริเคนประมาณการว่าน่าจะมีราวๆ 25 ลูก และจนถึงขณะนี้ ลอร่าถือเป็นเฮอริเคนลูกที่ 12 เฮติประเทศที่มีประชากร 11 ล้านคน มีตัวเลขผู้ติดเชื้อโคโรนาไวรัส หรือโควิด-19 ค่อนข้างต่ำด้วยจำนวนราวๆ 8,000 เคส และเสียชีวิตแล้วราว 200 คน แต่เจ้าหน้าที่เตือนให้ใช้มาตรการต่างๆ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเพิ่มเติม ท่ามกลางพายุลอร่าที่โหมกระหน่ำ ศูนย์เฮอริเคนระบุเมื่อวันอาทิตย์ที่ 23 สิงหาคม ว่าด้วยข้อมูลเครื่องบินไล่ล่าเฮอริเคนของกำลังสำรองทางอากาศบ่งชี้ว่ามาโก้ได้ทวีความรุนแรงเป็นเฮอริเคนแล้วด้วยความเร็วลมสูงสุด 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีลมกระโชกที่รุนแรงกว่าและอีกประเทศหนึ่งที่กำลังเผชิญกับแผ่นดินไหวในลาวจะเริ่มเกิดขึ้นเรื่อยๆและจะเกิดขึ้นในพื้นที่สร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงทั้งหมดโดยเฉพาะบริเวณใกล้เขื่อนชัยบุรีที่เกิดขึ้นถึง2ครั้งในปีนี้และตอนนี้ลาวจะเผชิญกับฝนตกหนักในภาคเหนือและมวลน้ำจำนวนมากจะไหลลงสู่เขื่อนกั้นแม่น้ำโขงของลาวทั้งหมดในขณะที่พายุไต้ฝุ่นจำนวน3ลูกขนาดใหญ่ก็เข้าโจมตีมณฑลยูนานเหนือเขื่อนจีนทั้งหมดที่กั้นแม่น้ำโขงตอนบนเอาไว้เช่นเดียวกันกับพายุตอนใต้ทางทิเบตที่ทำให้ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันเพื่อเติมมวลน้ำจำนวนมากให้กับแม่น้ำโขงถ้าเขื่อนตอนบนกั้นแม่น้ำโขงของจีนแตกลงเพียงแค่เขื่อนเดียวก็จะกลายเป็นโดมิโนนั่นหมายความว่าเขื่อนทุกเขื่อนที่อยู่ตอนใต้ก็จะแตกลงเรียงเป็นลำดับไปสำคัญที่สุดคือเขื่อน5แห่งของลาวที่ตั้งอยู่เหนือกรุงเวียงจันทร์ของลาวโดยเฉพาะเขื่อนชัยบุรีเป็นเขื่อนขนาดใหญ่ที่สุดคือถ้าเขื่อนพวกนี้แตกลงทั้งหมดกรุงเวียงจันทร์ของลาวที่ถูกออกแบบให้รับน้ำของเขื่อนทั้ง5แห่งตอนบนของลาวที่อยู่ติดกับจังหวัดหนองคายของไทยก็จะจมน้ำตายทั้งหมดของประชาชนในเมืองกรุงเกือบ2ล้านคนคุณอาจจะได้เห็นผืนแผ่นดินทั้งหมดทั้งไทยและลาวมารวมเป็นผืนแผ่นดินเดียวกันแต่ที่แน่ๆโครงการรถไฟความเร็วจากเวียงจันทร์เข้าสู่จีนอาจจะไม่มีใครได้ใช้บริการอีกเลยก็ได้และอย่าลืมติดตามข่าวเรื่องสนามแม่เหล็กขั้วโลกขยับไปที่พิกัด 45 องศาแล้วนั่นย่อมหมายความว่าจะเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมหนักอย่างรุนแรงไปทั่วโลกยังไม่รวมโรคระบาดที่จะตามมาอีกมากมายนับจากนี้ไปตั้งแต่ปี 64 ถึงปี 67 ปักหมุดพิกัดประเทศมาเลเซียกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยเอาไว้ให้ดีมาเลเซียจะได้สมใจทุกอย่างทั้ง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยและแผ่นดินในประเทศของตนเองอีก3ส่วนที่จะจมหายไปใต้น้ำตลอดกาลจีนเดินเครื่องเต็มสูบโครงการในลาวเสริมเศรษฐกิจลานช้างแม่โขง กลุ่มผู้รับเหมาก่อสร้างชาวจีนทำงานตลอดวันตลอดคืน ในลุ่มแม่น้ำลานช้างแม่น้ำโขงอันกว้างใหญ่พร้อมกระชับมาตรการในการต่อสู้โควิด -19 เพื่อเร่งก่อสร้างทางรถไฟจีนลาวเสริมสร้างแถบการพัฒนาเศรษฐกิจลานช้างแม่โขงที่เฟื่องฟู รถไฟจีน-ลาวเป็นหนึ่งในโครงการสำคัญของแถบการพัฒนาเศรษฐกิจหนึ่งในกลุ่มบริษัทวิศวกรรมจีนที่เข้าร่วมในการก่อสร้างทางรถไฟ อันได้แก่บริษัทซีโนไฮโดร 3 พยายามสุดความสามารถที่จะดำเนินการก่อสร้างในภูมิประเทศยากลำบากอันประกอบด้วยภูเขาและป่าไม้ทางตอนเหนือของลาว การขุดเจาะอุโมงค์ภูสะแนนหมายเลข1และอุโมงค์ตาหลงหมายเลข1เสร็จสมบูรณ์ตามแผนในเดือนกุมภาพันธ์ หลังจากนั้นนับตั้งแต่เดือนมีนาถึงเดือนสิงหาคม การขุดเจาะอุโมงค์ตาหลงหมายเลข2และอุโมงค์อีก3แห่งตามเส้นทางรถไฟจีน-ลาวก็เสร็จสิ้นตามกำหนดเวลา ซึ่งเป็นการวางรากฐานอย่างเป็นรูปธรรมสำหรับรถไฟที่เปิดใช้สัญจรในปี 2021 ด้านการก่อสร้างโครงการโรงไฟฟ้าน้ำเทิน1ซึ่งมีกำลังการผลิต 650 เมกะวัตต์บนแม่น้ำสายย่อยของแม่น้ำโขงในแขวงบริคำไซของลาวกำลังดำเนินการตามขั้นตอนอย่างเป็นระบบโครงการไฟฟ้าพลังน้ำน้ำเทิน1เป็นโครงการสำหรับที่รัฐบาลลาวและไทยพัฒนาร่วมกันดำเนินการก่อสร้างโรงไฟฟ้าและส่งไฟฟ้าที่เกี่ยวข้องโดยบริษัทซิโนไฮโดร 3 และบริษัทเกอโจ้ป้ากรุ๊ปเจียเฉียงหยางผู้จัดการโครงการซิโนไฮโดร 3 กล่าวกับสำนักข่าวชินหัวเมื่อไม่นานมานี้ว่าโครงการดังกล่าวกำลังคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง บริษัทได้สร้างสถิติในลาวด้วยการผลิตคอนกรีตบดอัดขนาด 11,508 ลูกบาศก์เมตร ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาบริษัทวิศวกรรมของจีนที่ลงพื้นที่ก่อสร้างตั้งแต่เดือนธันวาคมปีก่อนทำงานอย่างแข็งขันเพื่อบรรลุผลลัพธ์ตามเป้าหมายที่วางไว้